นะน้องปาล์มเสาร์อาทิตย์นี้นะครับวันอาทิตย์ถ้าไม่ได้ไปไหนนะ
ค่ะ ค่ะ
พี่จะพาไปวิ่งกับบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนเขาจัดโครงการ
ค่ะ
AOT เดินวิ่งต้านทุจริตพิชิตโกงอ่าน่าสนใจนะฮะอืม
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นโครงการวันต่อต้านการทุจริตนะคะ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นการประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านการทุจริตนะคะ ก็จะมีการแข่งขันวิ่งค่ะมีระยะทาง
อืม
สอง ระยะด้วยกันก็คือ ห้า กิโลเมตร และ สิบเอ็ด กิโลเมตรเนี่ย
อืม
คือสอง ระยะทางนี้ค่ะ ก็จะเป็นระยะการวิ่งนะคะ ที่มีการแข่งขันรวมถึง
อืม ถ้าไม่สะดวกวิ่งเดินก็ได้ใช่ไหมอืม
ค่ะ เดินก็ได้ค่ะ มีการเดินขบวนพาในงานเนี่ยเขาจะมีการเดินขบวนพาเหรดรณรงค์ต่อต้านการทุจริตด้วย ก็ระยะทาง หนึ่ง กิโล
ครับก็ถือว่าเป็นการเผยแพร่จิตสำนึกต่อต้านต่อต้านการทุจริตนะครับโดยมีท่านพลอากาศเอกมนัสชวนะประยูรนะครับกรรมการและกรรมการธรรมาภิบาลนะครับของ
ค่ะ ค่ะ
เอ โอ ที นะครับพร้อมด้วยแขกผู้เกียรติอีกหลายท่านที่จะจัดกิจกรรมกันนะในวันอาทิตย์นะที่ยี่สิบสอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
กันยายนณอาคารสำนักงานใหญ่และพื้นที่โดยรอบของ เอ โอ ที นะครับ
ค่ะ
ก็มีการประชาสัมพันธ์นะครับตามแบนเนอร์เนี่ยนะที่ขอขอความกรุณาหลีกเลี่ยงเส้นทางนะครับเขาเริ่มมาตั้งแต่เท่าไหร่นะ
ค่ะ โอ้ เช้าเลยทีเดียวนะคะ
ตีสี่
ค่ะ
จนถึงเก้าโมงเช้านะครับเส้นทางที่บริเวณที่จะเป็นเส้นทางหลักก็เป็นถนนที่ผ่านไล่ตั้งแต่สถานีตำรวจนครบาลดอนเมืองไล่ไปจนถึงทุ่งศรีกันใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถนนเชิดวุฒากาศนะคะ
อืม อ่า
ก็ตั้งแต่หน้าการท่าอากาศยานสำนักงานใหญ่นะคะ ไปถึงถึงถนนเทิดราชัน
อืม
ถนนเตชะตุงคะ ช่วงนี้ก็ขอให้เลี่ยงการจราจรช่วงวันอาทิตย์ด้วยค่ะ
อ่าและใครที่สนใจเนี่ยนะครับสามารถที่จะเข้าร่วมนะครับกิจกรรมได้นะครับนะกับเอ
ค่ะ ค่ะ
โอ ที นะครับรายละเอียดติดต่อผ่าน Facebook ก็ได้นะ
ใช่ค่ะ
อ่านะครับนะนี่ก็เป็นกิจกรรมที่นอกจากที่แสดงออกถึงเรื่องของการต่อต้านการโกงและทุจริตแล้วก็เพื่อสุขภาพที่ดีด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ